เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประกอบใจมั่นครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอตารางเก้าช่องตามรอยของแผ่นดินครับ กระผมนายปารเมศรุ่งรัตน์รหัสรหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
ดิฉันนางสาวผุษดีเพชรสลับแก้ว รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สองสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวอาทิตยา อักษรไทย รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ
ดิฉัน ดิฉันนางสาว ดิฉันนางสาวชลดาแก้วขำ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สองแปด ค่ะ
ดิฉันนางสาว Narisa คงศรีปาน รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐธิดา สุขเกษม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวน้ำมนต์ นวลมีค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ
กับผมนายธีรศักดิ์ ภูมิพันธ์ครับรหัสนักศึกษาหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกครับ
ดิฉันนางสาว Narisa ใจซื่อ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
จากภาพที่หนึ่งนะครับกระผมได้วาดภาพที่หนึ่งเป็น คุณครูนะครับ ซึ่งกำลังสอนนักเรียนอยู่โดยคุณครูนะครับจะมีจะปิดตานะครับ ก็คือคุณครูนะครับจะเป็นคนที่ไม่ใส่ใจความรู้ความสามารถและก็ความเจริญของนักเรียนนะครับ ในหัวของครูนะครับก็จะคิดแต่เรื่องอำนาจเงินทองแล้วก็ ยศถาบรรดาศักดิ์ครับ โดยที่ การกระทำเหล่านี้นะครับจะบั่นทอน จิตใจของครูนะครับ จนความเป็นครูนะครับหมดสิ้นไปครับทำให้ นักเรียนจะไม่มีความเคารพ ครูในต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ก็จากภาพที่สองนะคะ ก็ได้วาดเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะของครูที่ดีค่ะ ครูที่ดีควรมีความขยันหมั่นเพียร มีความเสียสละและอดทนค่ะ อยู่ในระเบียบวินัยเป็นแบบอย่าง และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองค่ะ
ค่ะภาพที่สามนะคะก็วาดเป็นนักเรียนเคารพครูค่ะ ก็คือจากภาพนะคะเอ่อครูที่ดีนะคะจะต้องอยู่ในศีลธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน นักเรียนจะได้เคารพค่ะขอบคุณค่ะ
จากภาพที่สี่นะคะ วาดเป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนค่ะ สื่อให้เห็นถึงความ มุ่งมั่นตั้งใจของคุณครูที่สอนเด็กค่ะ มีความหวังดีให้แก่เด็กได้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากภาพที่ห้านะคะ จะวาดเป็นครูที่กำลังสอนนักเรียนแล้วก็มีความคิดในหัวค่ะ ค่ะ จะแปลความหมายได้ว่าการที่เราเป็นครูนั้นเราจะต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็มีความสมบูรณ์แบบเป็นแบบอย่างให้ดีแก่ศิษย์ค่ะ ควรวางตัวให้เหมาะสมคิดแบบไหนแบบไหนก็ควรสอนศิษย์แบบนั้น ไม่ควรที่จะทำตัวอ่าไม่เหมาะสมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะจากภาพที่หกนะคะ ก็จะวาดเป็นนักเรียนเคารพครูแล้วก็คุณครูสอนศีลธรรม ให้แก่นักเรียนนะคะ จะสื่อได้ว่าครูนะคะไม่ใช่สอนตั้งแต่วิชาการเพียงอย่างเดียว แต่จะสอนศีลธรรมคุณธรรมให้กับนักเรียน อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็จะสอนพระพุทธศาสนา คุณธรรม วัฒนธรรมให้กับนักเรียน ส่วนภาพนักเรียนไหว้ครูนะคะ ก็จะสอนในเรื่องการเคารพผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ภาพที่เจ็ดค่ะ ภาพที่เจ็ดนะคะ ดิฉันสื่อถึงนักเรียนกำลังไหว้ครูอยู่นะคะ เพราะว่าการที่ว่าเราสอนเด็กอะค่ะ ให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ มีความรู้ความสามารถเพื่อจะไปพัฒนาตนเอง แล้วก็ให้นักเรียนไปมีอาชีพที่ตนเองรักและอาชีพตนเองชอบได้ค่ะ และก็ศิษย์คนนั้นได้มาเคารพและนึกถึงเราในปัจจุบันค่ะ
ภาพผมภาพของผมนะครับ ก็คือคือเป็นภาพเด็กนักเรียนครับกำลังตั้งใจเรียนครับ สื่อความหมายก็ว่าการเรียนนะครับเป็นสิ่งสำคัญครับ เพื่อไป เพื่อไปพัฒนาความรู้ต่อยอด ให้มีประสิทธิภาพในอนาคตครับผมครับ
ค่ะสำหรับภาพที่ เก้า ภาพสุดท้ายนะคะ จะเป็นภาพสรุป